เฮ็ดออกมาคนละเรียงเลยเหรอ
คนเดียวนี่หลายแต่ว่าป้าป้าที่เหนียว สวนกอไปกอเหรอไป
เป็นสี
อันนั้นให้ค่าได้พ่อใหญ่น่ะ
มันที่เป็นสีฟ้าสิเตะตาเขาหรือเปล่าเป็นสีมันน่ะ
แม่น
เออ สิเตะตาเขาก็สิ ห่วยสิไปเบิ่งเขาไอ้ขี่เมื่อ มันเป็นหาเกียร์
ผู้ดีละอัน
โอ้เรียนบ่ดีไร
ขายอ้อยได้ก็สิได้เอามาวางให้เบิด สิมาให้
พอดีนี่เวลาเฮ็ดพอดี
เออ
นึกว่าสิฟ้าวเอ้ย
เฮ็ดโลดคันบ่ฟ้าวดอก กะจังเฮ็ดให้มันอันนั้นโลด เพราะว่าเงินนั่นเงินก็บ่ทันได้พร้อมให้เบิดนั่นแหละเพราะว่า
ครับ
เงินมันก็ได้หมุนไปเฮ็ดอันนั้นนี่ซุมื้ออยู่เนาะมันก็มีล่ะซ้ำสิให้แต่ว่ามันก็สิได้ไปหมุนเฮ็ด น้ำอ้อยน้ำหยังไปซะก่อน ได้เงินขายอ้อยก็ยัง
โอ้เป็นราคาแห้งๆเนาะปีนี้เนาะ
เป็นเรื่องปีแต่อ้อยมันหน่อย
ฟังไว้
เพราะว่ามัน
เสียดายอยู่ไม่ปลูกอ้อย
มันหลายเบิด
แต่ว่าปลูกไม่หลาย แต่ว่าสิตัดขายปีนี้บ่หลายคือปีกายนี่
การได้ไม่ทั่ว300 500 500 300 เขาซื้อรถเนี่ยซื้อ เขาขายเขาพูด35
แห้งเดียวเขาอยู่
ครับ
เขาว่า
เขาก็เฮ็ดให้หน้าปลูกอ้อยของผมให้หน้ามันเป็นให้หน้า
หลังจาก รถคันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับก็ เฮาก็เริ่มเก็บงานนะครับ โดยสั่งผู้ชำนาญงานนะครับ อับการนิฐานการช่างนะครับออกโรงอีกแล้วนะครับ ปะผุนะครับตรงไหนที่ผุนะครับ ตัดทิ้งนะครับผมตัดทิ้งต่อไม้นะครับ นี่ใส่ได้นะครับ ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันก็ธรรมดานะครับรถ มันเป็นตั้งแต่เลยคืองอกๆแงกๆในหอดงาม มือใหม่สั้นเนาะ
แสงเริ่มสิมอดไหม
<laughs> หิวเสียงสิ
หิวเสียง
นี่นะครับผม เอากระเช็คนะครับ มองได้ผุก้อนตัดทิ้งหมดนะครับ ตัดต่อไหมนะครับ ส่วนด้านท้ายก็ตัดออกเรียบร้อยแล้ว เตรียมต่อ เหล็กชายไหมนะครับ เหล็กชายใหม่สองข้างนะครับ ถือว่าแจ้งข่าวให้พี่น้อง นั่นไปน้ำกันนะครับผมนี่เจ้าของสั่งทำนะครับ สั่งทำเป็นสีฟ้านะครับ สีฟ้าทั้งลำ
ฟ้าล็อกกี้
สีฟ้านะครับ เจ้าของทางกาฬสินธุ์นะครับผม ไม่รีบ
ขายมันก่อน ขายอ้อย
ขายอ้อยก่อน ให้เวลาฮอดสิ้นเดือนนะครับผม สิ้นเดือนนะครับ น่าจะเสร็จทันนะครับ เอา ก็ขอบคุณการรับชมติดตามทุกๆ ท่านนะครับผม เดี๋ยวมีรายการต่อไปกะสิถ่ายให้พี่น้องรับชม เบิ่งเล่นนัวหัวม่วนไปนำกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ